มีข่าวการเผยแพร่ข้อกำหนดของผู้ผลิตซีรีส์ในจีน ซึ่งหนึ่งในห้าไกด์ไลน์ที่ทางการจีนได้วางให้ผู้ผลิตผลงานปฏิบัติตามก็คือศิลปินต้องไม่เคยผ่านการทำศัลยกรรมมาก่อนนั่นเอง โดยหวังไห่หลิน นักเขียนบทชื่อดังที่เคยทำงานนักข่าว และปัจจุบันเป็นทั้งสมาชิกของสันนิบาตประชาธิปไตยจีน และยังดำรงตำแหน่งประธานบริษัทสื่อสาร กับรองประธานสมาคมวรรณคดีภาพยนตร์จีน เป็นผู้เปิดเผยเอกสารดังกล่าว ซึ่งมี ห้า ข้อกำหนดที่ทางการจีนวางแนวทางให้ผู้ผลิตซีรีส์ต้องปฏิบัติตาม โดย ห้า ข้อดังกล่าวประกอบไปด้วย หนึ่ง ซีรีส์แนวทหารต้องไม่มีเรื่องราวรักโรแมนติก สอง ศิลปินต้องใช้ชื่อจริงในเอกสารอย่างเป็นทางการ และต้องไม่ใช้ชื่อภาษาอังกฤษ สาม ซีรีส์แนวย้อนยุคต้องตรงตามข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ ห้ามเล่าเรื่องเกินจริง สี่ ห้ามเลือกนักแสดงที่ผ่านการทำศัลยกรรม ห้า ต้องกำกับดูแลการเสียภาษีของนักแสดงอย่างใกล้ชิด ข้อกำหนดดังกล่าวดูจะตรงกับข่าวลือที่เคยเป็นข่าวว่า ทางการจีนจะห้ามดาราใช้ชื่อภาษาอังกฤษ อย่างไรก็ตามสุดท้ายข้อเท็จจริงก็คือ ทางการจีนกำชับให้ดาราใช้ชื่อภาษาจีนที่เป็นชื่อจริง ในการรับงานซีรีส์เท่านั้น แต่ไม่บังคับไปถึงการใช้ในโซเชียลมีเดีย หรือโอกาสอื่นๆ แน่นอนว่าเรื่องดังกล่าวทำให้ชาวจีนสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของดาราหลายคนที่เคยมีข่าวว่าทำศัลยกรรมทันที ไม่ว่าจะเป็นจางอีฉีจิ้งอี หวังอี้ป๋อ ที่ชาวเน็ตจีนบางส่วนมองว่าสวยหล่อด้วยมีดหมอ รวมถึงดาราดังอดีตคู่สามีภรรยาอย่างหวงเสี่ยวหมิง และแอนเจล่าเบบี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอนเจล่าเบบีที่อนาคตในวงการบันเทิงจีนแผ่นดินใหญ่ดูน่าเป็นห่วงไม่น้อย นอกจากเรื่องการใช้ชื่อภาษาอังกฤษที่อาจจะทำให้เธอต้องกลับมาใช้ชื่อจีนในการรับงานมากขึ้น และเรื่องการทำศัลยกรรมแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ยังมีภาพที่เธอสูบบุหรี่หลุดออกมาในโลกออนไลน์ ซึ่งอาจจะทำให้เธอมีปัญหากับทางการจีนที่ระยะหลัง เน้นเรื่องความประพฤติของนักแสดงอย่างเคร่งครัดด้วย สำหรับประเด็นการทำศัลยกรรมนั้น แอนเจล่าเบบี้ ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาตลอด และเคยเข้ารับการตรวจจากแพทย์เพื่อยืนยันว่าเธอไม่เคยเข้ารับการผ่าตัดศัลยกรรมพลาสติกใดๆมาก่อนเลยในชีวิต และความสวยทั้งร่างกายกับใบหน้าของตัวเองเป็นของธรรมชาติล้วนๆ